ครับ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตพฤติกรรมการขับถ่ายของลูกสุนัขที่ฟาร์มเรานะครับ นี่พอสุนัขทานอาหารเสร็จก็เดี๋ยวจะเริ่มไปขับถ่ายนะครับ แต่ทุกตัวเนี่ยตอนนี้เขาจะมานอนข้างหน้าจะไม่ขับถ่ายใน บริเวณที่เขานอนนะครับ เขาจะขึ้นไปขับถ่าย ด้านใน ที่เราเตรียมไว้ ซึ่งเป็นช่วงอนุบาลในช่วงแรกลูกสุนัขจะนอนด้านใน แต่พอโตขึ้นเขาจะเริ่มมานอนหน้าห้องนะครับ หลังจากนั้นเวลาขับถ่ายเขาจะ ไม่ขับถ่ายในบริเวณที่นอนจะขึ้นมาขับถ่ายในที่ จะปีนกลับขึ้นไปขับถ่ายตรงที่ เราวางแผ่นสแลกไว้ให้เขาขับถ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทานเสร็จเป็นเรียบที่เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จทานเสร็จแล้วก็จะต้องขับถ่ายนะครับ เขาจะข้ามกลับไปขับถ่ายด้านบนนะครับ เดี๋ยวดู ตัวแรกไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตัวที่สอง ปึ๊บ นี่ เริ่ม ไปขับถ่าย ฉี่ก่อน นี่หมดละ ตัวต่อไป ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว เรียบร้อย ปื๊ดอื้อ นะครับ ฉลาดมากนะครับสุนัขพวกนี้ ก็จะไม่เลอะเทอะในบริเวณที่เขานอนนะครับ คราวนี้กินกันอิ่มละ ก็เนี่ยเสร็จแล้วก็จะข้ามกลับมานอน ข้างหน้า ไปโอ้ย ผ่านกัน ทุกตัวนะครับ ตอนนี้ทุกตัวก็จะข้ามไปขับถ่าย บริเวณด้านใน เสร็จแล้วก็จะข้ามกลับมานอนข้างนอก เป็นปกติ เป็นอย่างนี้ทุกคอกครับที่ฟาร์มเรา ฉลาดมาก เดี๋ยวเติมให้ยังไม่อิ่ม